วันศุกร์ทั้งทีนะครับจะเหงาได้ไงนะครับวันศุกร์อยากจุกกันหรือเปล่าในวันนี้เนี่ยครับสำหรับสายนักลงทุนทุกท่าน ผ่านมาแล้วนะครับก็หยุดดูก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมีแนะนำให้นะครับจะเป็นทางฝั่งของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับที่เปิดออกมาในวันนี้ค่อนข้างที่จะหลายคู่นะที่ผมน่าสนใจเลยนะครับมีอยู่หนึ่งคู่ที่ผมยกมาก็คือทางฝั่งของคาร์ดิฟซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับผลงานการเจอกันมานะครับเป็นการผลัดแพ้ผลัดชนะกันไปนะครับก็ ไม่ถึงกับว่าฝั่งไหนเป็น บ้านใครบ้านมันลักษณะนี้นะครับไม่ใช่ในกรณีนั้นนะครับวันนี้ผลงาน5นัดหลังสุดของทางด้านของคาร์ดิฟนะครับต้องบอกเลยว่าผลงาน5นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป2เสมอ2แล้วก็แพ้1นะครับถามว่าดูดีไหมก็ดูดีอยู่ในระดับของเขานะครับแต่ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผลงานค่อนข้างที่จะดูดีเสมอต้นเสมอปลายนะครับในวันนี้นะถ้าให้มองนะครับกับ rate ที่เปิดออกมา 0.25 นะครับค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลกับของเขานะครับในวันนี้ไม่ใช่ 0.25 นะครับ 0.75 ที่เปิดออกมาในวันนี้ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลครับเพราะว่าเป็นการที่บังคับให้เลสเตอร์ซิตี้นี่ครับชนะในวันนี้นะครับ จากเกมล่าสุดนี่ครับเลสเตอร์ทำได้เพียงแค่เสมอก็จริงนะครับแต่ถือว่าไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะครับเพราะเป็นการเจ้ากับทีมรองจ่าฝูงอย่างทางด้านของอิปสวิชเนี่ยครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่า ผลงานของเลสเตอร์ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะดูดีจริงๆผลงาน ในระบบของทีมของเขาก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับในวันนี้มาเจอกับคาร์ดิฟซิตี้ทีมที่ไม่ได้แข็งอะไรมากนะครับในวันนี้กับ rate ที่เปิดออกมา 0.75 ผมมองว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องยากอะไรสำหรับทางด้านของเลสเตอร์เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังเลือกเชียร์อยู่นะครับในคู่นี้ขอแนะนำไปเลยแล้วกันนะครับเลสเตอร์เจอชัยแน่นอนครับวันนี้นะไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่พูดเยอะเลยนะครับไปที่หน้าช่องถ้าอยากเข้าไปลุยกับเรานะครับอยู่ด้านใต้โปรไฟล์ในวันนี้นะครับผมขอฝากไว้ที่เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผม